ตะดาวดวงชะตานะครับประจำวันนี้นะครับ มีดังนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่ประมาณ 3 ชุดนะครับ ระหว่างชุดที่ 1 ครับ แล้วก็ชุดที่ 2 นะครับ แล้วก็ชุดที่ 3 นะครับ จะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ 1 2 หรือ 3 ครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกพอเสร็จแล้วก็เลือกเปิดไพ่เลยนะครับสำหรับดวงชะตาประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่ที่ 1 นะครับเป็นไงบ้างเนาะ โดยรวมนะครับมันก็มีอะไรที่ไปได้สวยแล้วก็ work มากพอตัวเช่นเดียวกันนะครับ ขอเพียงแค่คุณมีจิตใจ flow นิดนึงครับ ขยันหน่อยนะครับ แล้วก็ใจเย็นนิดนึงครับรับรอง work โคตรมากพอตัวเลยครับ มาที่ดวงใจประจำนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่สองนะครับเป็นไงบ้างเนาะโดยรวมนะครับมันก็มีอะไรที่พอไปได้อยู่เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าอยากให้เกิดเรื่องดีขึ้นอย่างแรกคุณต้องไม่เหวี่ยงแรงครับพร้อมหมุดชุดที่เป็น มีความเป็นผู้นำและภาพลักษณ์ดีครับรับรอง work พอตัวเช่นเดียวกันครับ มาที่ดวงใจเวนี้นะครับของคนที่เลือกที่สามบ้างนะครับเป็นไงบ้างเนาะโดยรวมนะครับมันก็มีอะไรที่ drop นิดนึงนะครับแต่ถ้าอยากให้เกิดทุกด้านดีขึ้นนะครับ อย่างแรกคุณต้องภาพลักษณ์ดี อย่าเหวี่ยงแรง แล้วก็เป็นคนศีลห้าครับ แล้วจะดีเองนะครับ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับ แต่ตีชุดไพ่นะครับระหว่างชุด1 2 3เด่นสุดขออนุญาตตีไปที่ ชุดที่ 1 เด่นสุดนะครับ เพราะอัตราเพิ่มเปอร์เซ็นต์ดีมีเยอะกว่าชุดอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดใจนะครับ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดลงรายการโปรด กดเป็นขวาอาจารย์ด้วยนะครับ และใครยังไม่กดติดตามเชื่อจากก็รบกวนกดติดตามเชื่อจากสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวครับผมอาจารย์จีพระเจียวก่อนวันนี้ สวัสดีครับ